ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้สำหรับวันนี้เราได้มาม่าเผ็ดที่สุดมาลองกินกันครับวันนี้ว่ามันจะเผ็ดมันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนครับผม เดี๋ยวเรามาลองปรุงเครื่องลองชิมกันเลยนะครับวัน
Days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've
แค่กลิ่นนี้ก็รู้สึกเผ็ดแล้วครับ กลิ่นพริกมาเต็มจมูกแล้วครับ
เรามีนมนะครับแก้เผ็ด กับ น้ำเปล่าครับ เราดู เราดูนะครับว่า อาการมันจะเป็นยังไงครับอ่ะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยครับ <laughs> รอบที่แล้วกินไปไม่ใช่ของแท้เนี่ยของแท้สั่งตรงมาเลยครับ
เป็นไง
อือหือ
เป็นไง นี่ไม่กล้ากินนะ
มาเลยครับอือหือ ของแท้ครับของแท้ เราเอามาลองคนละหนึ่งครับนะครับ สองคนว่าจะกิน โอ้แต่ตอนนี้เผ็ดมากครับ อู้ ของแท้เลย อู้เผ็ดจริงครับ
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ให้พื้นดินกลบหน้า พอจะลบ
เฮ้ยของแท้เพิ่งรู้รสชาติเผ็ดมาก ไม่กล้ากินแล้ว เป็นไงครับ สบายสบาย โอ้โหเหงื่อไหลเลยครับ สองคำเหงื่อไหลครับ โอ้โห โอ้ของแท้ครับ
เปลี่ยนสีผม
คุณรู้สึกไงครับตอนนี้ กินหน่อยครับ อู้ นมก่อนไหมครับ ไม่ไหวแล้วครับมา ป่ายังชุบ
ชุบชุบชุบเหรอ
ชุบชุบชุบครับ ใครชนะเรียกกิน หนึ่ง
เอาเดี๋ยวสิ
เอาชุบชุบชุบไป ชุบชูชุบ พอแล้วมั้งครับ ตายแล้วแพ้ ต้องหมดนะครับ เฮ้ยป่ายิงชุบกันเลยครับ
ต้องเบาด้วยเหรอ
เปล่าเดียวชุบชูชุบ อู้ โอ้ยคอยยังชั่ว ว้า หมดเรียบร้อยครับ คุณโกงเลยนะครับคุณกินนมคุณไม่ปล่อยให้ชูครับ โอ้ขออนุญาตกินน้ำครับ
มันไม่สนุกเลยอะ
โอ้ไม่ไหว เผ็ด คุณแพ้นะครับวันนี้คุณกินไม่หมดครับ ไม่ไหวแล้วครับเผ็ด ดูปากเลยครับ อูดูเหงื่อแตก อูเผ็ดจริงครับ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good,
เป็นไงบ้าง ครับ โหปากปากชมพูเลยครับไม่ชมพูออกส้มเลย
trying to forget about you. I can't forget about you.
โหแค่ หนึ่งครับนะครับ
Oh, I can't explain just what you've done to me.
แค่ หนึ่ง ปากสั่นนะครับ
It feels like the rain is pouring all over me.
ไม่ไหว ครับ
You make me feel free.
เจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน
I wanna believe in you, believe in
คลิปใหม่จากเราด้วยนะครับบ๊ายบายครับลาไปก่อนครับ
you.
โหยังชิวๆอยู่นะครับคุณกินไม่หมดนะครับ